สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ก็ตอนเย็นแล้วนะคะห้าโมงแล้ววันนี้เป็นวันเกิด โอ้ no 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 เมื่อวานนี้เป็นวันเกิด แต่วันนี้จะไปกินข้าวกับพ่อแม่ที่บ้านสวนตาพิษกับยายสมนะคะ แล้วตอนนี้กำลังจะไปกินข้าวแล้วก็ไปขอพรจากพ่อแม่ แล้วตอนนี้กำลังจะเดินไปเก็บดอกพุดจะทำขันห้าไปไหว้พ่อแม่สำหรับวันเกิดนะคะ ไปดูกันป๊อปปลูกดอกพุดไว้จะทำขันห้า จะทำขันห้าไปไหว้พ่อแม่สำหรับวันเกิดเรามาดูต้นพุดของป๊อปนะคะ ว่าปลูกนานแล้วค่ะ ตั้งแต่ปีที่แล้วอันนี้ต้น ว้าว ดูนะคะ อันนี้ต้นดอกพุดนะคะ นี่สวยกำลังสวยเลยค่ะ ดอกพุด เราจะเก็บดอกพุดไปทำขันห้า มาดูกันค่ะ จะเก็บดอกพุดค่ะ แล้วเก็บดอกพุดเสร็จเราก็จะเตรียมกับข้าว แล้วก็จะไปบ้านสวนตาพิษกับยายสม เราจะไปอัปเดตตอนที่จะไปถึงบ้านสวนตาพิษนะคะว่าเรากินข้าวแล้วก็ไหว้พ่อแม่ขอพรกันค่ะสำหรับวันเกิด ไปเจอกันที่บ้านสวนตาพิษนะคะ โอเค มาถึงบ้านตอนพ่อกับแม่แล้วเด้อมากินข้าวแลง Have the dinner this one นี่ food You see food a lot food
Birthday dinner with mom and dad.
Birthday we have dinner with dad and mom โอเค กินข้าวเสร็จแล้วค่อยขอพรจากพ่อแม่นะคะ เรามากินข้าวกันดีกว่าค่ะเมืองอาหารตั้งหลายค่ะ โอ้กะเพราเยอะแยะ
ซอยแซ่ก็มี
ซอยแซ่ก็มี
เคยเอาบ่นี่ซอยแซ่นี่
เราบ่กินดิบ
โอ้น่าไป
Your finger
หาอีโป้เลย
เดี๋ยวสั่งแม่ก่อน
เอาให้ต้องตั้งเข้าไป
โอเค we after dinner I can do something good for me for my birthday I want ให้พ่อแม่ให้พรแล้วก็
สั่นเด้อ
ขอพรจากพ่อแม่สำหรับวันเกิดนะคะ
ใครจะเอาไว้นั่นน่ะ
เดี๋ยว
ยกให้ลูก
วางเลยพ่อแม่ <laughs> อันวันเกิดปีนี้ก็บ่ได้มีหยังให้พ่อแม่ก็ก็มาขอพรจากพ่อแม่ก็ให้สุขภาพแข็งแรงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ถ้าถ้าใครถูกหวยพ่อแม่ก็สิได้นะบ่ถูกจังเรียนลอตเตอรี่
เออ เออ
อากาศถ้าลูกผู้นี้เว้าหยัง มันก็เป็นคนปากไว้ปากเสียก็ฮักพ่อแม่คือเก่าก็อยาก ขอพรในวันเกิดนี้ขอให้มีความสุขความเจริญ
อืม
มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ถ้าอันใดที่ล่วงเกิน ลูกก็ขออโหสิกรรมให้ลูกเด้อสาธุสาธุสาธุ
โอ้สิ ทางนี้ก็สิ ทางที่ยกไปยกโทษยกยังให้ให้อยู่ดีมีแห้งความสุขความเจริญ
เออ ให้อยู่ดีมีแรงเด้อล่ะเด้อ
มาแม่ผูกแขนบัดนี้
นะ
สิมีความเว้าอยู่
เขาก็เมื่อไหวนี่บอก
เออเอาบัดนี้มาผูกแขน
ผูกให้พ่อใหญ่น้ำอีกบ่
เออผูกคนละเส้น
ผูกคนละเส้น อ่ะ
ให้คนนี้ให้คนนี้ให้คนนี้ดีกว่าเขาที่เขาก็เจ้าลังโฮมมาเด้อขวดเลย
ไปผูกคนเลย
พุทธัง ทางเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเด้อ
เอาเขาอีกนะแม่เอาเขาอีก เอาเขาอีก มันไงเขาอีก
โอ้บดหุ่มสมอนี่บ่หุ่มเด้
พุทโธอะระหังพุทโธ
เรื่อง
ธัมโมอะระหังธัมโมสังโฆอะระหังสังโฆ
โอ้ หุ่มอยู่หุ่มหุ่มอยู่แล้วเนาะ
ขอให้รับโชครับลาภอยู่ดีมีแห้งนะลูกเด้อพุทธังเปิดสังฆังเปิดร่ำรวยเงินทอง พุทพุทโธเพิ่มเพิ่มเพิ่มทรัพย์สังโฆเพิ่มสุขให้อยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยเงินทองเด้อถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะลูกเด้อร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีไม่แห้งความสุขความเจริญพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธพุทโธอ่ะ
สาธุ
เอาไป
พ่อ
เอาแม่ไปเอาอันใหม่กันเด้ออีกก่อน
ตัวนี้ยาวด้วยเนี่ยตัวนี้เส้นยาวให้พ่อ
นี่
เอาไว้แล้วพ่อใหญ่
ใหญ่
พวกเขา
สักอย่างตัวนั้น
มาห่มเด้
เส้นนี้ยาวเอาให้พ่อใหญ่เพียงพ่อ
อให้อยู่ดีมีแฮง
มันยังอยู่นี่เอา
บ่พอเท่ากันเท่ากันเท่ากัน
พอทอดิมันเบิดแล้วเอาที่นี่
ฮะ
เอาให้แต่พ่อใหญ่
เอา <laughs>
อันนี้เอามาแต่ยกคู่คนนี้นี่แม่จงไว้
อ่ะ
เออเอาตัวใดก็ได้
ตัวใดก็ได้อ่ะ
มันก่อนเอาตัวนี้ให้นางมาดิ
เอามา
เอาพวกเราเส้นยาวอยู่ไปให้เป็นพ่อใหญ่เอา
อ่ะ อ่า
เอาว่าไว้ค่ะพ่อ
ให้คนนี้ให้คนนี้เด้อดีกว่าเก่าดีกว่าเก่าคนเจ้าให้มาห่ม ดีไม่แห้ง
รับโซ่รับลาภ
รับรับเด้ปีใหม่มาแล้วเด้บัดนี้ให้เจริญให้โชคให้
อืม หายทุกข์หายโศก พุทโธอาหังเพิ่มทรัพย์
ดีมีแห้ง
สัมมาอรหังเพิ่มสุข
สัตวาพุทธรัตนังเสถังธรรมังบลังอัง
เออ
โอ้โธ มาคือฮัดแท้เนาะบ้านนี่โอ้
โอเคโอเคได้ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังจะหน่อย
เออได้ละได้ละท่านนี่ละ
เอออ่ะ
เอามัดอีกมัดอีก
อ่ะ เฮ้ย
มัดอีก
เอามันบ่คักบอกมาเอามาอีกก็ได้มา
ถ้าไม่ได้สามมือก็ยังแก้แก้แล้วก็ใส่หัวมันนอนไว้
เออ
ใส่ห้องเฝ้าคุณนะ
เออ
อ่า
เอามาเอามาบ้านดงน้อยอยู่นี่แม่ไปพระตัวนี้ มันยังยาวอยู่ที่ตัวนี้เอามาให้พ่อใหญ่กัน
เฮ้ย
เอาคือว่าเลยนี่ก็นั่งเฮ็ดอะไรปลูกผู้ใหญ่ผู้เหงา
เออเอาหนึ่งสองตัวนี้เสีย
เฮ็ดจังใดอยู่นี่
เอาล่างซื้อเลยแหละนี่แหละเอาเอาจุ่มลงซื้อดีๆเอา
อ่า
เออเอาจุ่มเอา
ดีๆไม่แห้งซื้อดอก
เออเอาไม่ได้
โอ้บ่อยากล่าง
นั่งเฮ็ด
น้ำนะ
ดีๆไม่แห้งร่างกายแข็งแรง
You can make this
บ่บ่ให้เราเฮ็ดเป็นยาดอก
อ่า บ่บ่
บ่แม่นไอ้ให้แกถ่ายรูป
ถ่ายรูปไปถ่ายรูป
โอเคอ่ะนั่งตินั่งยังละ
โอ้ยอย่าไปใส่เราดิอย่าไปใส่เรา
โอเคอ่ะ
รวยเงินทองตัว
เออ
เออ
ก็ได้หายทุกข์หายโศกพยาธิโรคภัยที่บัด
เออ
อย่าสิเจ็บอย่าสิเป็นอย่าสิเสียแต่เงินจะค้ำไหล
เออ
เออให้มันเข้ามาที่บัดนี้
เห็นไผบ่อยากอยากอยากซื้อรถหลายแน่
นี่ยังก็
แน่จริงนะละ
โอเคอ่ะ
อืม
ซื้อหลายหลายแม่
อืม
ซื้อทำหนึ่งเอาแม่เออเอาเอาให้อยู่ดีมีแฮง
อ่ะโอเคสาธุ
ดีมีแฮง
อ่าเด้อ
เฮ็ดจังไดล่ะนั่งอยู่นี่ล่ะ
โอ้ย
บอกกับยามัน
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ให้พ่อใหญ่มาให้พ่อใหญ่เอาให้พ่อใหญ่เอาโตมาบัดนี้สิ
ตามที่เดี๋ยวพอจะเอาไป เออ
โอ
พูดให้
อ่ะ
เคมัน you วันนี้ come sit there.
เออมา
Me?
เอ้ย
Yeah, they wanna do this one for you.
เนี่ยก็
Oh.
เนี่ยก็นี่มามา
Okay.
ได้อยู่
เอาตัวมานั่งพร้อมเด้ อ
Can I bring my chair?
Yeah. Yeah, you bring your chair.
เนี่ย
โตมานี่
Let's sit down.
เนี่ยอ่ะไอ้บ้าน อ่ะ
ไปถึงคิววิวแล้วนะคะ
อ่า
วิวจะผูกแขน ให้พ่อเฒ่าแม่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าผูกแขนให้
มามามา ให้คอยเพียวก่อนให้คอยก่อนเออให้คนนี้ให้คนนี้ให้คนนี้ดีกว่าเขาดีกว่าขอให้คนเจ้ามาโฮมเด้อให้อยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวยเอออย่าจุกอย่าจนในบ้านนี่ให้ร่ำให้รวย
อย่าเจ็บอย่าจน
อ่า
เงินไหลมาที่บ้านนี่มีแต่ออก
เงินไหลมาทองไหลเข้าเด้อบ้านให้อยู่ดีมีแห้งมีแต่ออกแล้วบ้านนี้มันสิเข้าได้บ้านนี้
เงินทองไหลเข้ามาบ้านนี้
เด้อ เออมันสิไหลเข้ามาเด้อบ้านนี้อ่า
อืมอืม
เด้อ ให้ตกให้ลงดอกฟ้าเด้ออ่ะ
สาธุ
อ่า
สาธุ สาธุดีๆวิวสาธุ
สาธุอยู่เด้สาธุอยู่เด้
ให้คนนี้ให้คนนี้ให้คนดีๆเขาอยู่เขาคนเจ้ามาโฮมเด้ออยู่ดีไม่แห้งเด้อบิวเด้อ
อ่า อ่าอืม อืมอ่าอ่า เออเอออ่า
พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิด
อ่า
นะโมพุทธายะร่ำรวยเงิน
อืม ร่ำรวยเงินทอง
ร่ำรวยเงินทองเงินไหลกองทอง
สุขภาพแข็งแรง healthy
เงินไหล
อ่า
เงินไหลมาทองไหลมาเด้อไหลเข้ามาให้อยู่ดีมีแห้งร่างกายแข็งแรงจะเจ็บจะจน
อืม เฮ็ดหยังขอให้
ให้เฮ็ดยังขอให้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 สำเร็จ
สำเร็จ ลุล่วงไปด้วยดี
ลุล่วงด้วยดีเทินสาธุ
อืม
ร่ำรวยเงินทองเงินไหลมาไหลมาที่บ้านนี่สาธุ
เออ
สาธุ
สาธุสาธุสาธุแล้วโอ้ได้การแล้วได้การแล้ว
สาธุสาธุเอ ดีแล้วโอเค โอเคอะ
โอเคโอเค อ่า
โอเค วันนี้ก็เป็นวันดีนะคะ เรามาขอพรจากพ่อแม่สำหรับวันเกิดของเราปีนี้ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ โอเค guys Have a good night everyone love you guys.